เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ได้สนใจนะเรียนตรงๆเรื่องตำแหน่งนะ ผมอยากจะช่วยให้ไม่ว่าทั้งก้าวไกลไม่ทั้งเพื่อไทย นะจัดตั้งรัฐบาลได้ งั้นตอนนี้เมื่อก้าวไกล ออกมาเป็นฝ่ายค้านนะ เห็นบอกจะไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทย ผมอยากฝากทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ในฐานะน้องๆนุ่งๆเนี่ย คิดใหม่ นะคิดใหม่คิดยังไงคิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัดก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม ลงไหม ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้ แล้วครั้งนี้ เพื่อไทยจัด คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ นะถึงแม้จะมาเป็นฝ่ายค้านก็150เสียงอะไรก็แล้วแต่ก็ลงให้เขาก็หมดเรื่องใช่ไหม นะ ลงให้เขาหมดเรื่องแล้วสิ่งที่ก้าวไกลจะลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก พรรคก้าวไกลไปด้วยนะถ้าลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็ทำให้เพื่อไทยจัดรัฐบาลประเทศชาติเดินหน้าได้นะสิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่าโอ้ก้าวไกลนี่นะ แมนจริงๆนะ และเป็นฝ่ายค้านก็ยังลงให้ใช่ไหม เพราะจะทำให้การเลือกตั้งข้างหน้าของก้าวไกลได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นอีกใช่ไหม แล้วใครๆก็รู้ว่า ถึงจะเป็นรัฐบาลไปแล้วมันก็จะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะถ้าน้องๆนุ่งๆเห็นไม่ต้องไปดูไกลเขาคุณประยุทธ์ปรับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เพราะเวลาเข้าไปบริหารประเทศชาติมีบางคนบางพรรค อะไรต่างๆนะนอกลู่นอกทางไปแสวงหาผลประโยชน์ นะ พรรคที่เป็นนายแกนนำเขาก็ปรับเปลี่ยนได้ ฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอด สภาชุดนี้ที่ไหนเล่า ใช่ไหมฮะ รับรองสนับสนุนเขาไปลงคะแนนเสียงเขาไปก่อน นะเดี๋ยวสัก3 เดือน4 เดือนน่ะหัวหน้ารัฐบาลเขาก็ปรับ นะปรับรัฐมนตรีได้เอาพรรคนู้นออกเอาก้าวไกลเข้าไปได้ นะเพราะฉะนั้นก็ชี้ทางสว่างให้ก้าวไกลนะเพื่อให้การทำงานของ พรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ท่านเสรีครับตอนนี้พอเพื่อไทยมาสลัดก้าวไกลทิ้งแล้วดูเหมือนว่ามีกลุ่มมวลชนออกมากดดัน แล้วก็สาดเสียเทเสียเพื่อไทยพอสมควรเลย ท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
บรรดากลุ่มมวลชนต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่ผมก็ดูคลิปนะบุกไปที่พรรคเพื่อไทย นะเข้าไปเอาสีสาดเอาหุ่นไปเผาเผาอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไม่ใช่แค่ไม่เหมาะสมนะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยทีเดียวเพราะว่า พรรคเพื่อไทยเขาจัดนะ ยังไงก็แล้วแต่นะก็ขอให้พี่น้องประชาชนถือว่าเมื่อคุณเลือกเข้ามาแล้วหมดหน้าที่แล้ว นะครับเขาจะบริหารจัดการยังไงก็ให้เป็นเรื่องของเขาไม่ว่าก้าวไกลไม่ว่าเพื่อไทยไม่ว่าพรรคไหนนะก็ให้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนั้นๆ ถ้าไม่ดี คุณครั้งหน้าคุณก็จะไปเลือกเขาใช่ไหมถ้าเขาทำดีคุณก็ไปเลือกเขาเลือกให้มากยิ่งขึ้น มันก็คิดแค่นี้ไม่ใช่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จ คุณก็จะต้องไปตามเอาตามใจคุณ นะก็เนี่ย พรรคก้าวไกลไงไปตามใจด้อมทั้งหลาย จะไปเชิญพรรค ชาติพัฒนากล้าเข้ามาร่วม ก็ดี เสียงมันจะได้เพิ่มขึ้นจาก312เสียงเป็น314แล้วก็เดินหน้าต่อไปปรากฏว่าโดนด้อมมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นใครไม่รู้กูก็ถอย พอถอยปุ๊บก้าวไกลก็จะไปขอเพิ่มไม่ได้เลยก็มี312เสียงเนี่ยนะ แล้วก็พอโหวตก็แพ้เพราะไม่สามารถหาเพิ่มได้ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยก็ต้อง เป็นบทเรียนของก้าวไกลที่ว่าไปเชื่อไอ้คนภายนอกมากเกินไปนี่พูดถึงเรื่องม็อบ เนี่ยก็เราก็เห็นหน้าเห็นหน้ากันอยู่ เนี่ยบรรดาม็อบทั้งหลายรู้ไหมว่า ถ้าอยู่กลางถนน ถ้าคุณชุมนุมคุณไม่ได้ขออนุญาตคุณก็ผิดกฎหมาย นี่คุณมาเหยียบพื้นที่ส่วนบุคคลเขาพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยเข้าไป1ตารางนิ้ว1ตารางเมตรเลยก็ผิดกฎหมายแล้วบุกรุกนะครับ นี่ไม่ใช่แค่นั้นเข้าไปถึงหน้า อาคารเขาเลยเนี่ยบุกรุกเต็มตัวใครเข้าไปวันนั้นนะ มีภาพถ่ายมีคลิปเคอร์เบียผิดกฎหมายบุกรุก แล้วก็เอาหุ่น นะครับ จุดไฟเผาสาดสี รู้ไหมนี่ผิดกฎหมาย จำคุก7 ปีนะ มาตรา120กฎหมายอาญานะผู้ใดวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น โดยประการที่น่าจะให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้อื่นนะหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีเนี่ยไอ้พวกนั้นเดี๋ยวดำเนินคดีก็7 ปี นะ เดี๋ยวหาว่าพี่เสรีไม่บอกนะบรรดาม็อบทั้งหลายจะทำอะไรต้องคิดให้เป็น นะแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินสะบัดก้น ผมเห็นแล้วมัน ทุเรศ โดยเฉพาะเอาพูดเลย เด็กหญิงหยกอ่ะที่เรียกนะ ที่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ปีนกำแพงไปใส่ไม่ใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนอะไรเงี้ยผมสงสารแม่เขานะ แม่เขาเนี่ยเข้าใจปัญหา แม่เขาสอน ก็ไม่เชื่อฟังแม่เลยทำตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นลูกผมผมไม่เอาหรอก นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝาก ก้าวไกลกับเพื่อไทยไว้นะครับว่า เอาละตอนนี้ให้ก้าวไกลสนับสนุนเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จแล้วเดี๋ยวมาพิจารณาปรับครม.กันใหม่ หลังจากที่เป็นรัฐบาลแล้วก็แล้วกันนะครับ